ก่อนที่เราจะไปเริ่มในเรื่องของการทดสอบแบบ road test นะครับ ทาง Great Wall Motor ครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมให้เราทดสอบใน track ก่อนนะฮะรวมไปถึงให้เล่นเกม ซึ่งเล่นเกมเนี่ยก็คือจะล้อไปกับฟีเจอร์ของตัวรถในรุ่นท็อปที่มีนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัว Panoramic Sunroof ครับ แล้วก็ เรื่องของความอเนกประสงค์ในการพับเบาะห้องโดยสาร พับเบาะในส่วนของพื้นที่เก็บของตอนหลังลงนะครับ ก็จะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ลิตร เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงกันบ้าง
หนึ่งลูกค่ะ สองลูกค่ะ สามลูกค่ะ
เฮ้ย
เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
ยังไงล่ะเนี่ย
สิบห้า
และอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่าจะให้ผู้ทดสอบได้ลองกะระยะของตัวระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ เพราะว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ เนี่ยมันจะเป็นเลนส์วายมากฮะและถ้าสังเกตที่กระจกมองข้างครับ ทาง staff เขาจะปิดไว้ไม่ให้มองเห็นครับ แล้วก็ต้องกะระยะเอาให้ได้ทับเส้นหลังนะครับ เพื่อจะได้คะแนนสูงสุด ก็พร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะได้ทดสอบใน track กันก่อนที่จะไป on-road ครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ station เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยตั้งแต่ station ที่ หนึ่ง ครับว่ามีการทดสอบในส่วนไหนกันบ้างครับ
ครับ
โอเค ไปได้แล้วครับ
ครับผมเชิญเลยครับ อ่า ครับ โอเคครับเบรกครับ อ่า เชิญเลยครับ
ได้ครับงั้นไปเลยนะครับ
ครับ ขอนิดนึงครับสักห้าสิบนะ อ่าโอเคตกโอเคครับ
ครับผม นะครับ
มีรถตัดหน้าปุ๊บปั๊บ
ปึ๊บ
อ่า
ครับผม
นะครับก็ยัง feeling ยังโอเค
ได้อยู่ครับ
นะครับครับสถานีนี้ก็เป็น เอ ซี ซี นะครับวิธีการเปิดของเขาเริ่มใหม่ก็คือกดหนึ่งครั้งครับ อ่ากดหนึ่งครั้งจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับวิธีการทำงานของเขานะครับพอเวลารถคันหน้าเคลื่อนตัวนะครับเราถอนเท้าออกจากเบรกนะครับรถจะเคลื่อนตัวไป
อ่า
ปุ๊บเรากดเซตได้เลยนะครับ รถจะเคลื่อนตัวไปด้านหน้าตามความเร็วของคันหน้า แต่จะไม่เกินประมาณสัก สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
แต่ถ้าคันหน้าไปไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราสามารถเติมคันเร่งได้ นะครับ เหมือนเราใช้อ่า cruise control ปกตินะครับ
อ๋อแต่นี่เป็น stop and go ด้วย
แต่ถ้า คันหน้า ถูกต้องครับแต่ถ้าคันหน้าหยุดเกิน
ได้
สาม วินาทีนะครับ อ่า เกิน สาม วินาทีนะครับ เราจะต้องกระตุ้นเขานิดหนึ่งก็คือการแตะคันเร่ง
อืม
แล้วก็จะตามคันหน้าต่อ แต่ถ้าหยุดไม่เกิน
อืม
สาม วินาทีนะครับ รถจะเคลื่อนตัวไปให้เอง
อ๋อโอเคเยี่ยมเลยครับ
อ่านะครับ โอเคครับ
ได้ครับ
รถเป้าเชิญครับ
แตะไปนิดนึงก่อนนะครับ
ใช่ แตะไปนิดนึงแล้วกดคำว่าเซตครับ
แล้วก็เซตปุ๊บ
ด้านล่างครับอ่านั้นถอนคันเร่งได้เลยนะครับ
โอเคอ่ะนี่เขาจับแล้ว อืม
เห็นไหมครับ อ่า คันหน้าหยุดครับ
โอเค
อ่า หยุดสนิทแล้วเคลื่อนตัวต่อได้เลยครับ
อืม
โอเค เนี่ยครับ
อ่าอันนี้ไม่ถึงสามวิก็ไปต่อ
ถ้าไม่เกินสามวิ ใช่นะครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ รถเป้าครับ แล้วก็มีพวงมาลัย อ่า ลองกดดูนะครับ
ปึ๊บ
กรุณาเลือกวิธีการจอดรถ
วิธีการจอดเราใช้วิธีการจอดแบบถอยจอดนะครับ เมื่อเรากดแล้วเขาจะกำลังสแกนละ
กำลังค้นหาที่จอดรถทางด้านขวาเลี้ยวซ้ายเพื่อเปลี่ยนเป็นการค้นหาที่จอดรถทางด้านซ้าย
นะครับ ลองเคลื่อนตัวไปนะครับ อ่า แต่เบรกไว้ด้วยครับนะครับ เหมือนเราอ่านหนังสือครับ ถ้าเราอ่านผ่านๆเราก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนผิด
อืม
ถูกต้องไหมครับ อ่า เนี่ยครับ วิธีการสแกนของเขาเหมือนกันนะครับ ไปอีกครับ ไปอีกครับ อีกครับ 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 อ่าหยุด
โปรดเหยียบ
อ่าเจอแล้ว
สนิทครับอ่า
เบรก
เมื่อเจอแล้วหยุดสนิท
ปล่อยพวงมาลัย
ปล่อยพวงมาลัย
กดสวิตช์จอดรถค้างไว้สองวินาทีเพื่อเริ่มจอดรถอัตโนมัติ
กดสวิตช์หนึ่งสอง ปึ้งปล่อย
โปรดปล่อยสวิตช์
แล้วก็
สวิตช์
โปรด
ปล่อยเบรก
ปล่อยเบรก
กดเบรกเพื่อ
อ่า
อ๋อ
เนี่ยครับ
กำลังจอดรถอัตโนมัติโปรดทราบพร้อมที่จะเบรกได้ตลอดเวลา
จริงขั้นตอนทุกอย่างเขา มีเอ่อ คำอธิบายบอกไว้อยู่แล้วใช่
คำอ่าแนะนำอยู่แล้ว
นะครับ นี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งเบรกใช่ครับ
ก็ให้เขาจัดการหมดเลย
ทั้งเบรกแล้วก็พวงมาลัยนะครับ
ก็คือเมื่อกี้อะครับพี่โอมันมีให้แบบเข้าด้านหน้าได้ด้วยใช่ไหม
ครับ คืออันเนี้ยครับเราไว้ใช้ตรงเอ่อออกจากทางขนานซะมากกว่า
อ๋อเวลาออก
นะครับ เมื่อเวลาตรงเนี้ยครับ เนื่องจากว่ามันเป็นที่โล่ง เขาจะไม่ออกให้เราละ เขาจะคิดว่าเฮ้ยมันออกได้
อืม
เขาก็จะเตือนแค่ว่ามีสิ่งกีดขวางด้านหน้าไหม
มีรถหรือเปล่า
แค่นั้นเอง
อ๋อโอเค
นะครับ
แต่แค่นี้ก็ ก็พอแล้ว <laughs> ถ้ามากกว่านี้ก็นั่งเฉยๆอ่าดีเลยครับ
<laughs> ครับผม นะครับ เนี่ยก็จะค่อนข้างค่อนข้างตรงดีกว่า
การจอดรถอัตโนมัติสำเร็จโปรดให้ผู้ขับขี่ควบคุม
แล้วก็ค่อนข้างเสมอนะครับ
อืม
รถด้วยตัวเอง
โอเคทีนี้ก็เมื่อจอดรถเสร็จทุกครั้งนะครับ
เดี๋ยว
เขาจะเข้าเกียร์ P ไว้ให้เราใช่
เข้าพีให้เลย
เข้า P ดึงเบรกมือไว้ให้เราด้วยนะครับ ค่อยๆเคลื่อนตัวไปใช่ชิดไปนิดนึงครับ
ค่อยๆชิดไปนิดนึงนะครับ
ถามว่าชิดแค่ไหน ชิดเท่ากับที่เราสามารถจอดได้
ที่เราจะจอดจริง
อ่า นั่นแหละครับ โอเค
โปรดเหยียบเบรก
ช้ากว่านี้นิดนึงครับ ไปอีกครับ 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 เพราะเขาไปเจอข้างหลังใช่
อ๋ออาจจะไปจับข้างหลัง
ไปอีกครับ อีกครับ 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 อ่า
โอเค
เนี่ยครับ เจอเหมือนกัน
โปรดเลือกวิธีจอดรถ
เราเลือกว่าเข้าจอดคู่ขนาน
เข้าขนาน
ใช่นะครับ
อ่า
ทีนี้ก็ทำขั้นตอนเหมือนเดิมปล่อยพวงมาลัยแล้ว
ปล่อยพวงมาลัย กดสวิตช์จอดรถค้างไว้สองวินาทีเพื่อเริ่มจอดรถอัตโนมัติ
กดสวิตช์จอดรถ หนึ่งสองปึ้ง
โปรดปลด โปรดปลด
อ่า
กำลังจอดรถอัตโนมัติ โปรดทราบพร้อมที่จะเบรกได้ตลอดเวลา
เยี่ยมเลยไม่ต้องมานั่งกด เอ่อสวิตช์ไฟฉุกเฉินอะไรเองด้วย
ใช่ครับ
อืม
ครับ นี่เขาก็ทำให้หมดเลย เราก็เฉยๆ
ผู้หญิงผู้หญิงน่าจะชอบ
ศรัทธาในระบบครับ
<laughs> อะไรระบบถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดระบบผิดพลาดก็เคลมประกันโอ้ยไม่ไม่หรอกนะ
นะครับดูดิครับค่อนข้างชิด ถูกต้องครับไม่ใช่ครับ เราต้องศรัทธาในระบบครับ
<laughs> ครับ
นะครับ
ไม่หรอกแต่จริงๆเราก็ดูไปด้วยนะครับพี่ถ้ามันแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยแต่ค่อนข้างชิดมากเลยชิดมากครับ
แต่มันมันชินเนาะ
ชิดมาก ชิดมากจริง
เพราะถ้าเป็นเราเองเราอาจจะแบบเฮ้ยไม่ไม่ขนาดนี้
ๆถูกต้องครับ
อื้อหือ
ชิดมากนะครับ
มีแต่งให้ด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ จะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ
อืม
ปึ้ง
โอเคเรียบร้อย
นี่คือจบแล้ว
จบแล้ว
นะครับ ทีนี้เมื่อวิธีจะออกทำยังไง เหมือนเดิมกดหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เราเลือกด้านหน้าละ
กรุณาเลือกวิธีการ
อ่าก็คือออก
โปรดใช้สวิตช์ไฟเลี้ยวเพื่อเลือกทิศทางออกจากที่จอด
อ่าแต่ทีเนี้ยมันมีทั้งสองทิศทางจะไปขวาหรือไปทางด้านซ้าย เราใช้ไฟเลี้ยวครับ ปึ้ง
เหยียบ
อ๋อ
อ่า
เบรก และกดสวิตช์จอดรถค้างไว้สองวินาที
นี่ก็ทำเหมือนเดิม หนึ่งสอง
จนการออกจากที่จอด โปรดปลดสวิตช์โปรดปลดเบรก กำลังจอดรถอัตโนมัติโปรดทราบพร้อมที่จะเบรกได้ตลอดเวลา
นะครับเดี๋ยวเราไปละ
จริงๆมันก็เหมือนกับตัว เอช หก
ใช่ครับเหมือนกัน
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เหมือนกัน
แต่ตอนนั้นเหมือนเหมือนจอดซ้ายมั้งผมก็จำไม่ค่อยได้นานแล้วพี่หลายเดือน
<laughs> นะครับ อ่า
โอเค
แค่นี้ประมาณนี้เลย
เรียบร้อยเลย
เราก็สามารถเหยียบเบรก
การจอด
อืม
เข้าเกียร์ดี
รถอัตโนมัติ
แล้วเราก็ขับ
ได้เลย
สำเร็จโปรด
ต่อได้เลย
ถูกต้องครับผม
ให้ผู้ขับขี่
นี้ ภาษาไทยจะชื่อโหมดคันเร่งอัจฉริยะนะครับ เราก็กดเปิดแค่นี้เองนะครับ
อืม
น่าจะเคยได้ใช้อยู่แล้ว one pedal นะครับ คือจังหวะเดียวก็คือเราถอนคันเร่งปุ๊บ มันจะเป็นเหมือนเบรกโดยอัตโนมัติใช่ถูกต้องครับ
อ่าเป็นเหมือน engine ลงมาเลยครับ
เดี๋ยวลองดูครับ ใช้จังหวะอ่าผมให้ใช้สองจังหวะก็คือ หนึ่ง เหยียบคันเร่ง สอง ปล่อยนะครับ
อ่ะยกคันเร่ง
อ่า ต้องเหยียบคันเร่งไปด้วยครับเหยียบคันเร่งไปด้วยเหยียบคันเร่งไปด้วย
เริ่มกันนะครับเออ อ่ะยก
อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงแล้วค่อยยก อ่า โอเคครับ ยกครับ
โอเคครับยกแล้ว